สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมวิธีการเลี่ยมครอบแก้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็วาดนะครับ เพื่อจะล็อกฐานของหนุมานนะครับ ก็จะออกแบบมาเป็นรูปทรงกลมแบบนี้นะครับ ผมใช้แผ่นอะคริลิก สี่มิลนะครับ อันนี้ก็ไปขัดกระดาษทรายขัดใสนะครับทำการเข้าแกนปกตินะครับ อ่านี้ก็ขัดใสแกนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใสๆแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นตัว อ่าคำนวณนะครับหาความกว้างของฐานนะครับ เพื่อสร้าง กรอบครอบแก้วขึ้นมานะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นการนำพระไปเข้าแกนก่อนนะครับ ก็ เอากระดาษนะครับ มารองไว้ตรงฐานนะครับ เพื่อให้ฐานไม่ติดพื้นนะครับ เวลาเข้าแกนนะครับ ฐานจะได้ไม่ติดพื้นนะครับ เพื่อจะได้เดินน้ำยาแผ่นเรียบนะครับ ปิดด้านฐานนะครับ อ่าฐานพระจะได้ไม่สัมผัสกับแผ่นอะคริลิกนะครับผม จากนั้นนะครับก็ เมื่อได้ความกว้างของฐานที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ก็มาวัดความสูงเลยนะครับ อันนี้ผมจะเผื่อๆไว้นะครับ ผมจะ ให้สูงขึ้นไปประมาณ สี่เซนเลยนะครับ อ่า ก็จะได้ดูโปร่งๆด้านบนเลยนะครับ อันนี้ก็ออกแบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดออกมานะครับบล็อกตัวผู้นะครับ อันนี้คือบล็อกตัวเมียนะครับ แล้วก็นำบล็อกตัวเมียมาทำแกนกลางนะครับ ก็คือได้ แกนกลางของตัวนี้นะครับ วาดจากช่องบล็อกตัวเมียมานะครับ จากนั้นก็ไปกดฝานะครับ มาเดินน้ำยาทั้งฝาหน้าและฝาหลังนะครับ ก็เดินน้ำยาตามปกตินะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เดินน้ำยาให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้ก็ ถ่ายติดคลิปเดินน้ำยาไว้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเดินน้ำยาสองใบมีดเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใบมีดที่ผมใช้อันนี้นะครับ จะเป็นแผ่นเคเบิลไทนะครับ หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างก็มีขายนะครับ หนึ่งแพ็คนะครับ ประมาณ สามสิบห้าบาทนะครับ ได้หลายเส้นเลยนะครับ ประมาณ ห้าหก เส้นเลยนะครับ แล้วก็มาตัดแบ่งใช้เอาได้นะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ เพราะว่าเป็นแผ่นสแตนเลสนะครับ ใช้เดินน้ำยาได้เหมือนใบมีดทั่วไปเลยนะครับ จะมีความหนากว่านิดหน่อยนะครับ น่าจะประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ปกติแล้วผมจะเดินใบมีด ศูนย์จุดสาม นะครับ อันนี้จะหนากว่านิดหน่อยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ประกบด้านหลังนะครับ คำนวณเล็งนะครับ ให้ตรงกับฝาหน้านะครับ แล้วก็ เดินน้ำยานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดินน้ำยาสองใบมีดนะครับ เสียบบนเสียบล่าง เติมน้ำยาสลับฝั่งซ้ายขวาไปมานะครับ แล้วก็มาไล่หนีบข้างก่อน จากนั้นก็มาไล่งัดด้านบนนะครับ เขาจะเดือดปุดๆแบบนี้นะครับ งัดแล้วก็ปล่อยน้ำยานะครับ แล้วก็บีบฝา เพื่อไล่ฟองออกไปนะครับ แล้วก็ใช้กิ๊บมาหนีบนะครับ พยายามหนีบคู่นะครับ จะได้มีแรงหนีบนะครับ อ่า ทีนี้ก็นำไปลนไฟนะครับ อ่า วิธีนี้ก็จะทำให้ฝาป่องขึ้นนะครับ โดยปกตินะครับ แอร์ปั๊มกดฝามาเมื่อกี้นะครับ ใช้เบอร์สามนะครับ ยังนูนไม่พอนะครับ ก็มาใช้ลนกับไฟนะครับ จะทำให้ฝาเราพองขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เราต้องคอยดูด้วยนะครับ ลนชักเข้าชักออกแบบนี้นะครับ ดูให้นูน เป็นที่น่าพอใจแล้วก็พอนะครับ อ่า นี่นะครับ ได้ฝาโป่งๆแบบนี้แล้วนะครับ น้ำยาด้านในนะครับ ที่ไม่มีที่ระเหยนะครับ เมื่อโดนความร้อนนะครับ เขาก็จะดันตัวออกมานะครับ ทำให้ฝาเรานูนขึ้นนะครับ จากนั้นรอให้เย็นนะครับ แล้วเราก็ มาร่างแบบนะครับ แล้วก็เจียแต่งนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ร่างแบบไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ไปเจียนะครับ ตัดด้าน ล่างออกนะครับ ตัดตูดออกนะครับ ด้านข้างก็เจียให้ถึงเส้นไปเลยนะครับ แล้วก็แต่งหูบัวได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เจียเสร็จแล้วก็มาแต่งหูบัวได้เลย นี่นะครับ ตัดตูดทิ้งไปแล้วนะครับ ก็พยายามเจียให้ได้แนวตรงนะครับ จากนั้นนะครับก็มา ใช้ปากกาเคมีนะครับ ขีดนะครับ อ่า ตั้งปากกาไว้นะครับ แล้วก็ เอาซุ้มของเรานะครับ มาขีดนะครับ แบบนี้นะครับ จะทำให้ฝาตรงนะครับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตัดให้ดูความสูงพอดีกับด้านบนนะครับ กับเศียรหนุมานของเรานะครับ จากนั้นใช้กระดาษกาวแปะนะครับ เพื่อที่จะเลื่อยนะครับ แล้วก็เลื่อยทับเส้นไปเลยนะครับ หรือว่าเลื่อยยังไม่ถึงเส้นก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไป แต่งเจียหรือขัด กระดาษทรายแล้วก็แต่งตะไบเอานะครับ แล้วก็เลื่อยให้ขาดไปเลยนะครับ พยายามตั้งใบเลื่อยให้ตรงๆนะครับ ฝาจะได้ไม่เฉียงนะครับผม อ่า ตัดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็เตรียมไปเดินน้ำยานะครับ ก่อนไปเดินน้ำยานะครับ เรามาปรับฐานของฝานะครับ ให้ มีความเท่ากันก่อนนะครับ มาขูดกับกระดาษทรายแบบนี้นะครับ อันนี้ผมใช้เบอร์สองร้อยยี่สิบนะครับ เป็นตัวขูดนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้หนังยางรัดด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็เขียงรองนะครับ บากสี่มุมไว้แบบนี้นะครับ เพื่อ เอาไว้ยึดเกาะหนังยางนะครับ เล็งให้ตรงนะครับ แล้วก็ใช้วิธีหยดน้ำยาเข้าไปนะครับ หยดให้แห้งนะครับ สัก สองสาม รอบนะครับ เพื่อให้ ฝานะครับ ยึดเกาะได้แน่นนะครับ จากนั้นนะครับก็มาเจียแต่งนะครับ พอแห้งแล้วก็มาเจียแต่งฐานนะครับ ให้มีความ ใกล้เคียงกับฝาที่เราครอบไปนะครับ จากนั้นนะครับ เจียเสร็จก็ไปขัดกระดาษทรายนะครับ ไปขัดกระดาษทรายนำไปปัดใสนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ขอฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ